โอ้โห สวัสดีครับ อยู่กับผมครับหมูน้อยร้อยท่อ นี่มาใส่ไฟแล้วครับ นี่ใส่อย่างนี้แหละ <laughs> อย่างนี้ ไฟเพิ่งมาครับ สั่งไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ่อ เดนจินะครับ ธรรมดาตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ก็มาทำคาดนะครับ คาดหมวกไฟ นี่ ตามที่เห็นนะครับ เวลาป้องกันเวลากิ่งมงกิ่งไม้กิ่งยางครับ กันได้นะครับ แต่เท่าแขนเท่าขานี่ก็กันไม่ได้เหมือนกันนะครับ หักเหมือนกันนะ กันได้ก็อย่างนี้อย่างนี้จะกันได้ครับ เท่านิ้วโป้งกำลังใส่ไฟครับนี่ละลายหมดเลยก็เก็บภาพมาให้ชมกันครับ เดี๋ยวจะใส่เสร็จเดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนเสร็จให้ดูกันอีกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังใส่อยู่ ใส่คนเดียวโอ้โหเหนื่อยมากเลยครับ เป็นไงครับ ผมว่าหล่อนะ ได้บังฝุ่นหน้าเข้าไปอีกครับ แจ๋วไปเลยตอนนี้เจ้าของรถก็กำลังนอนหลับครับ นี่ นอนอยู่เปลเลยครับ โอ้ย รถไทยฟอร์ดกำลังดันโพน <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาทำงานกันต่อนะครับ เรามาใส่ไฟกันต่อ ผมเป็นคนใส่ไฟชอบใส่ไฟ โอเคครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จแล้วกัน อัปเดตไปเรื่อยๆครับวับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แถวบน นี่ครับ เป็นไงกันบ้าง เหลือแถวกันชนครับ เรามาติดตามชมกันดูดุขึ้นไปเลยครับ อย่างนี้ พอดีมากเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ขาดดวงหนึ่ง สายฟ้าเก็บไปเว้ยหรอบ่ เอ๊ะสำรวจซุ่มยังนี่ โอเคครับ วงอันหนึ่งครับ ผมมีขา มีไฟแต่ไม่มีขา นี่ครับขาหน้าผาก เรียบร้อย ต่อไปก็เดินท่อเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เที่ยวว่องไปอันหนึ่งฟันหลออันหนึ่ง ต้องไปหาไฟครับสั่งมายี่สิบดวงแต่ว่าแถวล่างมัน มันสิบเอ็ดดวงแถวบนมัน สิบดวง ก็เลยเป็น ยี่สิบเอ็ดดวงครับ ทีนี้มันก็ขาดเลยดิ นี่ มีไฟ มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้านบนด้วยครับ ขาดข้างล่างหนึ่งดวงครับ แต่ อันเก่ามันมีอยู่ แกบอกว่าอันเก่าแกมี แกมีอันหนึ่ง มีหลอดหนึ่งของผมก็มีเศษอันหนึ่งครับแต่ว่า ผม ผมขามันหายอ่ะขาจับมันหาย มันไม่ได้หายหรอก คือแต่ก่อนผมใส่ไฟเดนจิแล้วทีนี้ขามันบางเนาะขามันหักผมก็เลยเอาไปใส่ของผมอ่ะ ทีนี้มันมันก็เลยอันอันที่มันเหลืออยู่มันก็เลยขาด ปกติผมสั่งมาผมจะสั่งมาทีละสิบทีละยี่สิบอย่างงี้ครับ จะไม่สั่งเศษ โอเคครับต่อไปก็ ท่อเลด ร้อยเก้าห้าเทอร์โบ เล้าเล้าเลย โอเคครับผมก็เหลืออยู่ เหลือโค้งมาอยู่สองอันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ เข้ามาทำได้เหลืออยู่สองอันสามอันครับหรือว่าใครจะทำเพิ่มอะไรตรงไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ รับยังรับทำอยู่ครับ พอดีมัน มันแป๊บมันเศษผมก็เลยเออ กระเทือนแล้วไปร้านดัดก็เลยดัดมาเลยครับ ตัวนี้ นะครับ สำหรับไฟก็จะเป็นนี่ครับ เดนจินะครับธรรมดา ก็ สั่งมาให้แกเฉยๆครับ พอดีก็ เป็นเท่าแก่เก่าก็รู้จักกันสนิทกันครับ ผมก็เรียกแต่ลูกพี่ลูกพี่ นะ สั่งมาให้เฉยๆเลยนะครับไม่ได้คิด ค่า ค่าสั่งค่าอะไรนะครับคือคิดตามจริงไปเลยครับ ก็ รู้จักกันเราต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว เหมือนอย่างนี้แกก็ ลูกน้องแกอยากทำก็หนุ่มเสกอยากทำก็นี่ ติดต่อมาทำกับผม ตัวนี้แกจะเลือกเป็นตัวธรรมดานะครับถ้าถ้าตัวเดนโซ่ก็จะอยู่ สามร้อยสามสิบบาทนะครับ ตัวนี้ขายตามท้องตลาดก็ สองร้อยยี่สิบบาท นะครับ โอเคครับผม นี่ผู้ช่วยเรา อืม
อยากกินถั่วอยากกินทุเรียน
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เมื่อวานไปช่วยมันข้าวด้วยเราก็ไปเก็บหัวมันด้วย
บึงนี่เหงื่อแตกเต็มตัวอยู่นี่
เราไม่เรียกล่ะ
ไม่ได้มาแงงไม่ได้มานี้เลยนี่
มาแยงอยู่มาแยงตรงนี้
พับอันนี้เลยพับกล่องเลยนี่พับกล่องเอาเชือกมัดไว้ไว้ขาย เก็บกล่องขายแล้วครับทีนี้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์
ไปกินก๋วยเตี๋ยวปะ
กินก๋วยเตี๋ยวที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวที่ตรงนั้นอ่ะ
มันกี่โมงเลย
มันจะบ่ายสองมั้ง
เหรอ
หรือเปล่าวะ
เอาเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนเก็บอันนี้ก่อนนี่ เก็บเนี่ย
เออบ่ายสองสิบเก้าแล้ว
เก็บเก็บกล่องเก็บอะไรก่อนเดี๋ยวเก็บเครื่องมือก่อน ครับนะครับ เก็บกล่องขายครับ เก็บให้หมดเด้อมีตั้งหลายกล่องนะยี่สิบกล่องนู่น นู่น นี่ข้างหลังนะ อีกห้ากล่องสามกล่อง
ชีวิตมันรันทดจริงๆ
ทำไมถึงรันทด ฮะ
สิกินก๋วยเตี๋ยวก็บ่มีเงินผัวให้เก็บกล่องพับขายอีกโอ้
เอา ไม่ต้องฉีกออกดอกกันนั่นนะเอาไว้นั่นแหละ
เอาแล้วจะพับยังไง ก็มันติดอยู่ตรงนี้
เออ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 
โอ้ ไอ้อ้วนเอ้ย
ปาด อีเตี่ยมาตื่นเลย แม่งกวนตีน เร็วเนี่ย
อย่าซุ่มมึงกินขาด
ไหนดูหน่อยดิ ขาดตรงไหน
ก็ต้องมี
<laughs>
ฉันโทษไหมล่ะชีวิตอะ
โอเคครับก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีหน่อยเร็วบ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อย
บ๊ายบายค่ะ
พับลังต่อครับสวัสดีครับ